ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามีโอกาสได้ซ่อมได้แก้ไขปัญหา เกี่ยวกับจุดบกพร่องจุดของรถจักรยานยนต์ ก็เลยถือโอกาสจัดทำเป็นคลิปสั้นๆ ไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมเป็นแนวทางไปด้วยกันเลย เผื่อว่าเพื่อนๆจะประสบเจอปัญหาคล้ายๆกัน แล้วก็จะได้นำไปประยุกต์ใช้เป็นแนวทางช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นนะครับ วันนี้เราจะแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรเดี๋ยว ตามไปชมกันนะครับ ครับ ในส่วนของคลิปนี้เราอยู่กับ Honda Zoomer รหัส X นะครับ กับอาการปัญหาที่ว่า สตาร์ทติด แป๊บเดียวเครื่องมันจะดับเองครับ เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทให้เพื่อนๆชมครับ หากว่าเราสตาร์ทแล้วยกคันเร่งด้วย ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ ครับเมื่อเราเจอปัญหาลักษณะแบบนี้กับรถที่เป็นระบบหัวฉีด ใช้ motor ปั๊มเป็นตัวสร้างแรงดัน ของน้ำมันเข้าสู่ ระบบห้องเผาไหม้ เราก็ต้องเดี๋ยวต้องคุยต้องถามเขานิดนึงว่า เจ้าตัวแรงดันที่ motor สร้างขึ้นมานี่มันจึงยังอยู่ในมาตรฐาน ที่โรงงานเขากำหนดไว้หรือเปล่านะครับ ครับเราจำเป็นจะต้องใช้เกจวัดแรงดันเพื่อทดสอบแรงดันของ motor ปั๊มนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เพียงแค่เราเปิดสวิตช์กุญแจที่ตำแหน่ง on เราก็จะทราบ แรงดันที่ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงสร้างขึ้นมา จะสังเกตเห็นได้ว่าแรงดันปั๊มวิ่งขึ้นแล้วก็ตกลงทันทีนะครับ วิ่งขึ้นแล้วก็ตกลงทันทีแล้วก็วิ่งขึ้น ต่ำกว่าค่าที่เป็น มาตรฐาน เมื่อมันออกมาในรูปแบบนี้ก็ชัดชัดเจน ชัดเจนเลยนะครับว่า สาเหตุที่ทำให้ รถคันนี้สตาร์ทติดยาก สตาร์ทติดแล้วก็ดับ น่าจะมาจาก เจ้าตัว ที่สร้างแรงดันของ น้ำมันเชื้อเพลิงก็คือเจ้าตัวมอเตอร์ปั๊มนะครับ มั่นใจได้เลยว่าประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย motor ปั๊มน่าจะ ชำรุดหรือว่าเสื่อม สภาพ ตามกาลเวลาแล้วนะครับ ในส่วนของแรงดันปั๊มติ๊ก ที่ดีนะครับ ควรจะอยู่ประมาณสามบาร์ ถ้าสามบาร์เนี่ยก็ สตาร์ทติดง่ายแน่นอนครับ ไม่ควรไม่ควรจะต่ำกว่าสามบาร์หรือว่าสูงกว่าสามบาร์มากจนเกินไปนะครับ ถ้าแรงดันสูงเกินไปก็มันจะมีผลต่อหัวฉีดครับอาจจะทำให้หัวฉีดเราพังได้เพราะว่ารถเราเป็นรถ standard เดี๋ยวในส่วนของคลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปจัดการ หาซื้อ ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงมาเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ครับ หลังจากที่เราจัดการติดตั้ง motor ปั๊ม ตัวใหม่เข้าไปแทนตัวที่มันมีปัญหา เดี๋ยวเราจะลองมาสตาร์ทให้เพื่อนๆชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่า อาการจะเป็นเหมือนเดิมหรือว่าดีกว่าเดิม มากน้อยเพียงใดนะครับ หากว่าเราสตาร์ทแล้วยกคันเร่งด้วย ยิ่งไม่ติด ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ ครับสิ่งที่เราทำกับรถคันนี้คือเราเปลี่ยนสองอย่างนะครับเพื่อนๆ เปลี่ยน กรองน้ำมันเชื้อเพลิง หรือกรองน้ำมันเบนซินเนี่ยแหละครับ แล้วก็เปลี่ยนเจ้าตัว motor ปั๊ม เพียงเท่านี้ ก็เสร็จสิ้นกระบวนการแก้ไขปัญหา สตาร์ทติดยากสตาร์ทติดแล้ว ชอบดับเองนะครับ